วิถีกระเทยแก่สวัสดีค่ะ วิถีกระเทยแก่ beauty จ้ะอ่ะ มา กลับมาสู่ beauty นะคะ อันนี้หลายๆคนงงๆเริ่มแบบเอ๊ะ เพจเป็นนะ อันนี้ลงแล้วนะ <laughs> ลงคอนซีลเลอร์ลงรองพื้นลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะหนึ่งแบรนด์ที่ความจริงเราห่างหายเขาไปนานเหมือนกันนะบางทีเราก็ลืมๆ <laughs> ขายไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลืมมันลืมเขาไปนะคะ นี่คือ Nudestix นะคะ ตอนนี้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น Nudestix Stax Nude นะคะอ่ะมาด้วยกันหลากหลายเฉดสีนะคะ เป็นได้ทั้ง blush on นะคะ เป็นได้ทั้ง eyeshadow และเป็นได้ทั้งลิปสติกในหนึ่งเดียว แอะน่าสนใจแล้วละสิ มา เดี๋ยวเจ๊จัดให้นะคะวันนี้มาเต็ม เจ๊บอกเลย วันนี้เจ๊มาเต็มนะคะอ่ะวันนี้ใช้ขออนุญาตใช้สีพิเศษนะคะ มันจะมาเป็นแพ็คพิเศษนะ เป็นสองสีด้วยกันนะคะ ตัวหนึ่งเป็นไฮไลท์แบบนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นี่ค่ะ เป็นสีชมพูนี้นะคะ อันนี้เป็นแพ็คพิเศษนะคะ ปกติเขาขายเป็นแบบนี้อย่างเดียวนะนะคะ และที่สำคัญตัวแพ็กเกจของเขานะคะ มันเป็นแม่เหล็กแล้วก็ซ้อนกันได้เป็นชั้นๆนะ ถ้าอยากได้สีอะไรเธอซ้อนไปเลยเป็นชั้นๆๆเหมือนปิ่นโตเลย <laughs> ค่ะพกไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ความจริงมีฝาปิดนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เอาฝามานะคะอ่ะมาเริ่มลงกันนะคะขออนุญาตลงด้วยแปรงตัวใหม่ของ Sephora นะคะ อันนี้เพิ่งเปิดเลยนะประเดิมนะคะอ่ะเริ่มจากตรงนี้เป็นไฮไลท์ก่อนนะคะอืมเนาะเบาๆนะคะ จัดไปลูกนะคะ อย่าได้แคร์นะคะอ่ะอันนี้ลง contour ไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะตามมาด้วยนะคะตัวนี้นะคะสีชมพูเพราะเดี๋ยวจะใช้ให้ดูว่ามันเป็นได้จริงๆนะอ่ะอันนี้เป็น blush นะคะไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ มันเป็น multitasker นะเนี่ยจัดไปสิคะคุณ อย่าได้แคร์ค่ะ เออ มา อืม ฉ่ำอยู่นะ <laughs> ไม่เล่นเหมือนกันนะ อืม สีฉ่ำอยู่นะคะ จากนั้นเรามาลงอายแชโดว์กันนะคะ ใช้ตัวเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันลงได้ คือเนื้อเขามันจะเป็นค่อนข้างเป็นเนื้อครีมนะคะ มันไม่ได้เป็นเนื้อ powder นะ นะคะ เนี่ยมันเป็นเนื้อครีมแล้วติดเลยนะคะ นั่นไงลงเป็นอายแชโดว์ได้ด้วย อย่าได้แคร์ลูกนะคะ จัดไป เราจะไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆ อืม อืม จากนั้นในเมื่อมันมีตัวนี้มาแล้ว ก็อย่านะคะ ใช้ไปลุกนะคะ วาดครึ่งตาไปลุก อืม อ่า ให้มันมีมิตินิดนึง เออ อย่าได้แคร์ลูกนะคะ แหมสุดท้ายมันเป็นลิป ขออภัยทีวันนี้ไม่ได้เอาแปรงลิปมานะคะ ขออภัย แอบเดี๋ยวลงมานี้กัน หลายคนถามว่าเวลาลงด้วยมือกับลงด้วยแป้งแตกต่างกันไงก็คือเวลาลงด้วยมืออะค่ะ มันทำพวกขอบอะค่ะ ถ้าเราต้องการความเป๊ะปังอะมันตัดความขอบยากมากนะคะ เพราะว่านิ้วเรามันใหญ่กว่าปากใช่ไหม อ่า ให้ อืม เห็นไหมล่ะ แล้วก็อย่านึกว่าใช้ไม่ได้ ใช้ได้ นี่ เดี๋ยวท็อปให้ดู อืม นั่นไงนี่ไง เบาๆ เก๋ปะล่ะ เก๋ เห็นไหม อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้ลงอายไลเนอร์ไม่ได้ ไม่ได้ทำมาสคาร่าอะไรเลยนี่ อันนี้ปกติมันแต่งหน้าออกจากบ้าน <laughs> เบาๆ สวยงาม เก๋ๆ อ่ะเธอ Nudestix Stax นะจ๊ะ มานะคะ Cloud Cushion Blush Balm นะคะแบ่งที่บอกนะจ๊ะ เป็นได้ทั้งตาแก้มปากนะจ๊ะ เนี่ย มาให้คุณเลือกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็อันนี้เป็นสีพิเศษอย่างที่บอกนะคะ เป็น Pink and Gold Blush and Glow นะคะ เป็นตัวพิเศษ นะคะ อย่าลืมมาดูกันนะคะที่เซฟอร่าทุกสาขานะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่จ้า